กลิ่นมันเหมือนซีอิ๊วเยอะๆอะ
คุณนิ้ง ซีมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะน้ำส้มสายช
มีอยู่หกนี่นี่เรื่องอาหารคุณต้องถามคนนี้เลย
ู
นี่ครับผู้รู้
นิงกี้
เป็นไง
ซีอิ๊วเปรี้ยว
ใช่ไหม
ใช่ซีอิ๊วเปรี้ยว
นี่ใช่มันเป็นซีอิ๊วเปรี้ยว
ใส่อะไรดีอ่ะ
มันเป็นน้ำส้มสายชูของอันเนี้ย
อืม อร่อย
อืม ฮะ
เป็นรสชาติที่ไม่มีในประเทศไทย
อร่อย อืม
อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวานเจี๊ยบเข้าครัวนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เป็นเมนูเนื้ออีกแล้วนะคะถูกรับรองว่าถูกใจสายเนื้อแน่นอนเลยนะคะ เมนูเนี้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าพอลวกพอสะดุ้งสะดุ้งนิดหน่อยนะคะ รับรองเลยแบบนิ่มมากเลย ไม่เป็นการเสียเวลา มาพบกับเมนูของเราเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือเมนู ยำเนื้อผักชีจ้า งงไหมว่ายำเนื้อผักชีคือเป็นแบบไหน ปกติจะมีแค่พวกอ่ายำเนื้อย่าง แล้วก็เป็นยำเนื้อสดอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ายำเนื้อผักชีเนี่ยพี่เจี๊ยบแบบไปดูมาจากช่อง YouTube นะคะเอ่อเป็นของคนจีนนะเขาเขาเรียกว่ายังไงทำแล้วแบบเรามองว่าน่าจะเอามารีมิกหรือดัดแปลง กับของเราได้นะคะ มามาดูวัตถุดิบของเรากันเลยจ้า วัตถุดิบของเรานะคะลงมาดูเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเสือร้องไห้นะคะ อันนี้ อันนี้ใช้ไปหนึ่งกิโลนะคะลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันงา ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ของ เออเขาเรียกอะไรนะน้ำส้มสายชูของบาสมิกนะคะ
นั่งรอกินเลยครับ
เป็นผสมของบาสมิกนะ ไม่แน่ใจว่าพี่เจี๊ยบพูดถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็น น้ำมันหอยนะคะ แป้งข้าวโพด น้ำมันพืชนะคะ พริกชี้ฟ้า ผักชีนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ นี่มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำสำหรับลวกนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลา มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า ลำดับถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ มาค่ะ เนื้อค่ะ นี่อุ้ย หอมมีกลิ่นเนื้อมากเลย นี่นะคะ เราก็จะหั่น หั่นชิ้นพอดีคำ
เนื้อที่สีมันซีดนี่เป็นเพราะว่าเราใช้เกลือของ BOYOSHI ล้างนะครับ
<laughs> เกลือเป็นสูตร
อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็กลับไปดูได้ที่ช่อง BOYOSHI สูตรเกลือพิเศษ ล้างซะเนื้อซีดเลยจากเนื้อแดงๆอะดูดิ
อืมของก็ดี
ของเขาดีมาก นี่นะคะ แล้วก็
พอหั่นมาข้างในแดงเลย
ใช่
เนื้อก็มาคู่กับน้องแมลงวัน โห
อันนี้เราหั่นตัดลายบอกว่าไม่ใช่
ไม่ไม่ตัดหั่นตามลายก็เรียบร้อย
นี่นะคะ เดี๋ยวต้องหั่นใหม่นะคะ
เอาให้เหนียวหนักกว่าเดิมอีกเหมือนเดิมเลย
เออ
ต้องหั่นแนวนี้
อันนี้เหรอ
ใช่ เนี่ยตามลายอยู่เนี่ยตามลาย
เนี่ยเหรอ
ตามลายอยู่ต้องขวางนี่ เขาซอยมาผิดใช่ต้องหั่นแนว
อันนี้ตาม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 เดี๋ยวต้องไปอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง อืมขวางแล้วขวางแล้ว ไม่เป็นไรสี่ห้าชิ้นแรกเหนียวหน่อย
<laughs> หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ หมดนะคะ จนกว่าเราจะพอใจว่าเราต้องการใช้จำนวนเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่ายำเนื้อผักชีนี้ก็ไม่เคย กินกันเหมือนกันนะคะทุกคน
ก็ชิ้นหนึ่งน่าจะพอ เพราะว่าเยอะมาก
ใช่ไหม เราทดลองทำก่อนดีกว่าเนาะเป็นหนึ่งชิ้น
ใช่
ถ้าเกิดมาอร่อยเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่ม
อืม ไปเถอะสี่โมงแล้ว พอไหมชิ้นเดียว
น่าจะพอก่อน เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหนเผื่ออาจจะแบบไม่ถูกใจคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมันงา มันจะไปทางฝั่งต่างประเทศ เกาหลี จีน อะไรประมาณนี้นะคะ ที่จริงมันจะมีส่วนผสมของพริกหอมด้วยนะ เขาเรียกว่าพริกเฉฉวนอะ แต่เทียบเท่ากับพริกหอมบ้านเรา นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักหมู เอ้ย หมักหมู หมักเนื้อกันค่ะ มาค่ะ ถึงขั้นตอนหมักเนื้อนะคะ เราก็จะเอาเนื้อของเราลง ในภาชนะนะคะ ชามหมักของเรานะคะ หรือก็ว่ากะละมังนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน ใส่ลงไป นี่นะคะ แล้วก็ แป้งข้าวโพดค่ะ คลุกให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ นิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน
น้ำมันพืชหรือน้ำมันงาครับ
น้ำมันพืชค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะ นี่นะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ทุกคน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำรอกันนะคะ เพื่อที่จะลวกตัวเนื้อนี้นะคะ หมักทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ มาค่ะ ตอนนี้น้ำของเรานะคะ ที่เราตั้งไว้ได้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกเนื้อนะคะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วย
ใช้เวลาแค่สามสิบวิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เราก็จะใส่ไปนะคะ เออฝากรบกวนดูเวลาให้หน่อยนะจ๊ะ
ได้ครับเดี๋ยวกดเวลาให้
ใส่เนื้อลงไปค่ะ
สามสิบวิใส่ยัง
ย่างกำลัง
เริ่มนะ
เริ่ม อ่ะไป ฮึบฮึบฮึบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามแล้ว สามสิบวิลูกนี้แค่สามสิบวิ ใช่ ใช่ถึงแค่เรื่องทำเวลากันอะ
แล้วทำไมคุณไม่ใส่ในกราฟิกอะ
แล้วทำไมไม่เอา ไม่ได้เอางี้เอางี้ ไอ้เหี้ยโคตรน่ารัก ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้าแล้วสามสิบแล้วสามสิบแล้วสามสิบแล้วเร็ว
คุณรู้เปล่าว่าในโปรแกรมอะมันสามารถใช้
โอเคค่ะ สามสิบวิแล้วนะคะ ดีครบเป็นเวลาที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ
หมดกัน
โห
แป๊บนึงนะคะ
ชูชาติลงเสร็จกู
ทำไมเนื้อจุ้ยอย่างเงี้ย
เป็นไง เออเดี๋ยวรบกวนเอากระทะไป เทน้ำทิ้งให้หน่อยนะคะ
โอเคครับต้องใช้อีกเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจียวน้ำมันแล้วก็ไว้ไปราดในตัว นี้ค่ะตัวเนื้อนะคะ
อ๋อ โอเค
หืม
อ๋อแป๊บนึง
งั้นเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะ ตั้งน้ำมันให้เดือด
คุณถ้าคุณช้าหมดแน่
เฮ้ย เป็นไง
ใส่อะไรไปอ่ะ
ใส่
ทำไมอ่ะ
ใส่เกลือมึงไง
ใช่เหรอ เกลือผมเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมเนื้อเป็นเมือกหมดเลยวะ
มันต้องเป็นเมือกอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมันไง
อ๋อ
โอ้
อือหือนี่
ตกใจ
อ้วน
เราก็ใส่น้ำมันลงไป
โอ
ตั้งให้ร้อนนะคะทุกคน
้
เอาเนื้อใส่ลงไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วตามด้วย มีคนแอบมอง น้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ
โอ้กระทะไหม้แล้ว
เบาปิดแก๊สได้เลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อน
ทำร้อนเร็ว
น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อน น้ำมันงาค่ะ หนึ่งช้อน น้ำตาลทรายค่ะ ตัด หนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ อุ้ย แล้วก็เราจะคลุกส่วนผสมก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เสร็จแล้ว กระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะนะทุกคน ตามด้วยพริกค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ซอย พริกป่นค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเราใส่พริกนี้ไปแล้ว ถ้าเกิดไม่เผ็ดเดี๋ยวเราใส่เพิ่มได้ ตามด้วย น้ำมันค่ะ นี่ตามเขาเลย
โอ้ โห
ตามเขาเลยน้ำมันร้อนๆนะคะ
น้ำมันร้อนๆเลยนะ
นี่
โอ้โห ทอดจบปรุงขึ้นมาไม่พอใส่มันเพิ่มอีก
นี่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  แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน
อื้อหือ
คุณว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน งงเหมือนกันนะ
เสีย
ทำไมเสร็จเร็วจังอ่ะ
เสร็จแล้วนะออน นี่นะคะ
เนื้อแช่น้ำมันนะออนง่าย
ใช่
เนื้อแช่น้ำมัน
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นทาง เอ่อเขาเรียกว่าทางประเทศจีนทางฝั่งนู้นเขาจะเป็นแบบเน้นมันๆนิดนึงนะคะ นี่แล้วก็
มันชอบประเทศจีนชอบต้มน้ำมันเดือดๆแล้วก็ราดลงไปอ่ะ
ใช่ นี่นะคะ รากผัก เอ้ย รากผักชี ใส่เราใส่ผักชีลงไปนะคะ อืม ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนเลยนะ
แต่ก็หอม
หอมไหม
นี่ยังห่างได้กินเลย
น้ำมันเท่าไหร่ครึ่งขวด
ใช่ครับ
ไม่ถึงจ้ะ
ขวดเล็กอ่ะ
นี่
ท่าทางก็เป็นตาแซบอยู่ละ
จะแซ่บไหมนะออน
เราใส่เหล้าจีนไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่แล้วเอาไปสุด
อ่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอชิมรสนิดนึงนะคะทุกคน อืม มีความหอมของน้ำมันงา อืม สำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะ ขอเติมพริกนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะ อุ้ย ตัดความเค็มนะคะ มันถามว่ามันเค็ม มันก็ไม่ได้เค็มแรงนะคะ แต่กลัวแบบ ใช้น้ำตาลทรายไปอีกหนึ่งช้อนชา แต่รสชาติได้อยู่นะ ทุกคน อืม หอมเนื้อ ได้อรรถรสจริงๆ ขอเติม ขอเพิ่มนะคะทุกคน เพิ่มน้ำส้ม
กลิ่นเนื้อเริ่มออกมาแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่มน้ำส้มสายชูของของเขานะคะ
อืม
เนี่ยดูน้ำหนักเนี่ย เก็บหลังไม่ยกล้อเลย
ถ้าเป็นขนุนไงท้องไปแล้ว
นี่นี่นี่เป็นไง ดูสีสันน่ากินอยู่นะคุณ
ดีใช่ไหมน้ำหนักถ่วงหน้าเนี่ย
ใช่
นี่ พร้อมเสิร์ฟเลยทุกคน พร้อมเสิร์ฟค่ะ ยำเนื้อผักชีจ้า ไป เดี๋ยวขออนุญาตจัดจาน
เหมือนลาบเหมือนกันนะแต่น้ำมันมันเยอะอ่ะ
ใช่ เพราะว่าเอ่อมันเป็นของทางนู้นไง น้ำมันมันจะเยอะนะคะ
โอเค
เฮ้ อุ้ย อืม เด็ดเด็ด นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นพริกลูกโดดนะคะ เพราะว่าพี่เจี๊ยบบ้าน บ้านเราเขาชอบกินเผ็ดกันนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนในบ้านชิมแล้วจ้า
ที่
นี่
ไม่สามารถหาชิมรสชาติแบบนี้ได้ในประเทศไทยอย่างแน่นอน
<laughs> ใช่
ทำไมอ่ะ
ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นของประเทศจีน
แปลกมาก
เหรอคือเมนูเลยคะ
ถูก มันเป็นเมนูยำเนื้อผักชีนะคะ
แต่เนื้อโคตรนุ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ทำไอ้นี่แล้วเดี๋ยวนี้ทำอาหาร
นี่
นี่ไหม
จีนแล้ว
คือ
เราไปกินใกล้ๆไหม
เนื้อโคตรนุ่มเลย
มันมันมิกมาเดี๋ยว
เอาตัวนี้ตัวนี้นี่ไง
โคตรอ้าวอ้าวลวง
มาทางนี้ตัวจะได้อยู่ใกล้ๆ
นี่นี่นี่อ่ารสชาติเป็นไง มันมีน้ำมันงานะ
มันมีซีอิ๊วอ่ะเออมันมี
อ่ามันเป็นซีอิ๊วเปรี้ยว
แล้วก็
ซีอิ๊วอ่ะ
น้องมา
น้ำมัน
น้องมาชิม
อืม
มามาพี่เข้ามาเลย
มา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 
โอ้โห
มามา
อืม
เชิญค่ะอ่ะช้อนหนู
อือหือ
กลิ่นมันเหมือนซีอิ๊วเยอะๆอ่ะ
คุณนิ้ง ซีมันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ น้ำส้มสายช
มีอยู่หกนีู่นี่เรื่องอาหารคุณต้องถามคนนี้เลย
ยิงพี่
นี่ครับผู้รู้
เป็นไง
อันนี้ซีอิ๊วเปรี้ยว
ใช่ไหม
ใช่อันนี้ซีอิ๊วเปรี้ยว
นี่ใช่มันเป็นซีอิ๊วเปรี้ยว
ใส่อะไรดีอ่ะ
มันเป็นน้ำส้มสายชูของอันเนี้ย
อืม อร่อย
อืม
ฮะ
เป็นรสชาติที่ไม่มีในประเทศไทย
อร่อย อืม
อืมดมสิคะ
ทำไม ทำไมเขาทำเสือร้องไห้นิ่มอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทำไมวันนั้นให้เบนซ์
ฮะตัดลาย ตัดลาย มันต้องหั่นตัดลาย
ให้เบนซ์ย่างแดกเอาไปลากรถได้เลยอ่ะ
คือ ทุกอย่างอ่ะ
<laughs> จริงป่ะยืดอ่ะเหรอ
คือทุกอย่างอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเนื้อหรือหมูอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มันถ้ามันหั่นตัดลายแล้วมันจะมีความนิ่ม
อืม
วันหลังสอนน้องนุ่นเลยพี่นะ
อ๋อได้ได้ได้
อืม
เป็นไง เป็นไงคะ
อร่อย
ช่วยบรรยายให้พี่หน่อย
นึกไม่ออกเลยรสชาติเนี้ย
ใช่ไหม
รสชาติมันเหมือนอาหาร
หาไม่ได้ในประเทศไทย
มันเหมือนอาหารสองชนิดผสมกัน
ใช่ไหม
มันเป็นจะพวกไอ้ผัดน้ำมันหอยผัดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่าผัดน้ำมันเยอะๆอ่ะอ่า
เออกับ ประเภทยำประเภทอะไรอะรวมกันเลย
ใช่ รวมกันเพราะว่ามันมีความเผ็ดนิดนึงแต่สำหรับ
รสชาติเหมือนกระเพาะปลาใส่พริกเยอะ
อืม
ใช่ไหม
ๆอืม
อะอาหาร
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจ
อืม
เพราะก็เลยอยากลองเพราะมันเป็นเนื้อไงเราเลยอยากทำให้ทุกคนในบ้านชิมเพราะทุกคนในบ้าน
ไอ้เฉฉวนอะไรก็เราก็ไม่เคยกิน
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนื้อนุ่ม
ถูก นุ่ม
อืม
กำลังดีเลย
มีกลิ่นกลิ่นเนื้อนี่คือแบ
ข้างใน
คือเนื้อดี
บดีมากอ่ะ
อืม
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเสือร้องไห้จะนิ่มได้
อืม
แล้วกรอบ
อืม
ใช่ไหม
ติดมันด้วยเนื้อติดมันด้วย
ถูก แล้วมันมีลายเส้นแบบมันมันติด
เนื้อ
เออนะ
หน่อยอ่ะ
ไม่แพงด้วย
อร่อยอ่ะ
ใช่ลายเส้นสวย
ตอนแรกไม่กล้าซื้อแม่งเหนียวซื้อกี่ทีกี่ทีก็เหนียว
อืม
อืม นี่ไง
เออทำไม
มีวิธีแล้ว
ที่ย่างที่ไร่เห็นไหม
มีวิธี
เหนียวมาก
โอ้โห
หมัก ถ้าหมัก
ไม่เป็นเลย
ปวดเหงือกเลยอ่ะ
หมักก็
ไม่เป็นเนี่ย
ผมไม่ได้ย่างเองไง
หมักย่างหมัก
ไม่ดึงแล้วนี่ใส่หน้าอย่างนี้แหละ
เวลาหมัก เวลาหมักก็ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง หรือถ้าอยากให้นิ่มอีกก็คือใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปนิด
อืม
ให้นี่เมก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม
นึง อันนั้นมันจะกินดีเกินไปนะ
เออ
อืม
โอเคเดี๋ยวเมียทำให้กินนะอร่อยค่ะ
<laughs>
โอ้
อืมดี
ถือว่ารสชาติพอดีนะเผ็ด
เผ็ด อืม
อร่อย
อืม
เผ็ดเผ็ดปลายๆเนาะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของพริกป่นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นแอบใส่พริกลูกโดดไปกลัวไม่เผ็ดไง กลัว
แบบ
อืม
ไม่จัด
แต่เมือกลื่นๆดี
มันเป็นน้ำมันทั้งหมดเลยอะ
อ่าใช่มันเป็นน้ำมัน
ไม่น่าเชื่อว่ากินเนื้อใช่ไหมล่ะไม่รู้สึกว่ากินเนื้อใช่ไหม
ลื่นๆดี อือหือ อืม
แต่มันกินเพลินต้องกินกับน้ำนะ
ไปพี่ชาติ
ทำไม
กินกับน้ำฟองอะ
มีคนกลืนน้ำลายอ่ะ
อืม
แม่โบหันมาเห็นคือน้ำลายมาเนี่ย
ถ้ากินกับถ้ากินกับน้ำฟองอะน่าจะตัดกัน
ไม่แล้วที่มัน อร่อยอย่าง อร่อยอย่างก็คือไอ้นี่กระเทียมพี่เจี๊ยบสับกระเทียมสับลงไป
อร่อย เออใช่
ใช่
ใส่กระเทียมสับลงไป
แต่ของเขาเขาจะราดน้ำมันเยอะกว่านี้อีกนะ
อือหือ
แบบกระจายเลยนะน้ำมันร้อนๆอ่ะ
อือหือ
อันนี้คือแบบนิดเดียวเองอ่ะ
ส่วนใหญ่ <coughs> อาหารจีนก็ชอบเอาพริกไปคั่วๆใน
อันนี้ไม่ได้ทันร้ายเลยยื่นไป
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
น้ำมันอ่ะใช่ไหมแล้วก็ราดปื้ดลงมาเลย
ใช่แล้วรสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
รสชาติได้อยู่
มีรสเนื้อ
อ่า
มีเปรี้ยวนิดหน่อย
ใช่เปรี้ยวจากซอสของมัน
มีเค็ม มีน้ำมันลื่นๆ
เชื่อไหมว่าต้องไปหาซอสตัวนี้มา ไม่งั้นจะไม่ได้รสชาติแบบนี้เลย
อืม
เป็นซอสเฉพาะของมันอะโอเคนะคะสำหรับยำเนื้อผักชีนะคะ ไปลองทำกินดูนะคะ
เนี่ยเนี่ย
แปลกเหี่ยอืม
แต่ก่อนอื่นน่ะ จะให้รสชาติได้รสชาติอะมันต้องเป็นซอสพวกเนี้ยมันเป็นซอสอะไรนะเอ่อซอสบาลซามิก
ต้องเป็น อืม
อ่า
นะคะ มีส่วนผสมใช่
อันนี้ไม่ได้สปอนนะครับ แค่มาบอกให้ดูว่าใช้ยี่ห้อไหนก็ได้
ถูก ใช่ค่ะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ราคาแต่พี่เจี๊ยบบอกว่าราคานี้แอบแรงนิดนึงนะ อันนี้คือ
ขวดเท่าไหร่อ่ะพี่
อันเนี้ยขวดละแปดสิบเฮ้ยไม่ใช่
พันเจ็ด
อันนี้คือร้อยกว่าบาท
อืม
คือถูกสุดแล้วอะในในในที่เราไปหามานะคะ เพราะว่าไม่อีก ถ้าเป็น
ถือไปเถอะ
อันอื่นก็ใช่ไหม
ซื้อของแต่งรถแพงกว่านี้อีก
เฮ้ยจริงอะ <laughs> โอเคค่ะ
มึงมั่ง ล่าสุดอะ อย่าให้กูต้องพูดนะ
โอเคนะคะสำหรับยำเนื้อผักชียำเนื้อผักชีไปลองทำกินกันดูนะคะสำหรับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้หาเมนูแปลกๆหลากหลายมานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
อร่อย
<laughs>